ปังปิ้งเนย ปังย่างเนย ปังนาบเนยแล้วแต่จะเรียก มาพร้อมกับสูตรซอสอร่อยๆ4รส มีคำนวณต้นทุนให้เหมือนเดิม มาเริ่มที่ซอสรสแรก รสนมชมพู นำนมข้นจืดมา 100 กรัม ใส่แป้งกวนไส้ลงไป 30 กรัม ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้ใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ คนให้แป้งละลายในนมข้นจืดแล้วพักไว้ก่อน นำหม้อมา 1 ใบใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยลงไป 60 กรัม ไม่มียี่ห้อนี้ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ จากนั้นใส่น้ำลงไป 200 ml นมข้นจืด 100 กรัม แล้วก็เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา นำขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนหรือไฟอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆหรี่แก๊สเป็นไฟอ่อน จากนั้นคนแป้งผสมนมข้นจืดให้เข้ากันอีก1ครั้งก่อนใช้ ค่อยๆเทแป้งผสมนมข้นจืดลงไปในหม้อ คนตลอดเวลานะคะ แล้วคนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด ปิดเตาแล้วใส่เนยจืดลงไป 15 กรัม คนคนคนจนกระทั่งเนยละลายหมด เทส่วนผสมที่ได้ใส่ชาม แปะถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบนให้แนบไปกับตัวซอสเลยนะคะ แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน ต่อที่ซอสตัวที่2 ซอสใบเตย จริงๆซอสทุกตัวขั้นตอนการทำคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ นำแป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพด 30 กรัม ผสมกับนมข้นจืด 100 กรัม คนจนกระทั่งแป้งละลายแล้วพักไว้ก่อน นำหม้อมา1ใบใส่น้ำตาลทรายลงไป 60 กรัม เกลือเศษ 1/8 ช้อนชา ตัวสูตรใบเตยเนี่ยป้าจะใส่เกลือน้อยกว่าสูตรอื่นๆนิดนึงนะคะ น้ำใบเตย 200 ml นมข้นจืด 100 กรัม นำขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆ หรี่แก๊สใช้ไฟอ่อน คนแป้งผสมนมก่อนใช้ ค่อยๆเทแป้งผสมนมลงไปในหม้อ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เท จากนั้นคนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด สีดูเข้มขึ้นเพราะเมื่อกี้แอบหยดสีผสมอาหารสีเขียวลงไป ปิดเตาแล้วใส่เนยจืดลงไป 15 กรัมหรือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คนจนกระทั่งเนยละลายหมด เทใส่ชาม ปิดถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบนให้แนบไปกับตัวซอส แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ต่อที่ซอสโกโก้ นำนมข้นจืด 100 กรัม ผสมกับแป้งกวนไส้ 30 กรัม คนจนแป้งละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน นำหม้อมา 1 ใบใส่น้ำตาลทรายลงไป 70 กรัม เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา ผงโกโก้ 8 กรัม นมข้นจืด 100 กรัม แล้วก็น้ำ 200 ml นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆ หรี่แก๊ส ใช้ไฟอ่อน คนแป้งกวนไส้กับนมข้นจืดให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งก่อนใช้ ค่อยๆเทแป้งผสมนมลงหม้อ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เท แล้วคนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด ปิดเตา ใส่เนยจืดลงไป 15 กรัม แล้วก็คนๆๆจนกระทั่งเนยละลายหมด เทใส่ชาม ปิดด้วยถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบน แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ต่อที่ซอสนมวานิลา นำนมข้นจืด 100 กรัม ผสมกับแป้งกวนไส้ 30 กรัม คนจนกระทั่งแป้งละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน นำหม้อมา 1 ใบใส่น้ำตาลทรายลงไป 60 กรัม เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมข้นจืด 100 กรัม น้ำ 200 ml นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆ หรี่แก๊ส ใช้ไฟอ่อน คนแป้งผสมนมข้นจืดให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งก่อนใช้ จากนั้นค่อยๆเทแป้งผสมนมข้นจืดลงไปในหม้อ คนตลอดเวลาในระหว่างที่เท แล้วคนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือด ปิดเตา ใส่เนยจืดลงไป 15 กรัม แล้วก็คนจนกระทั่งเนยละลายหมด เทส่วนผสมที่ได้ลงชาม แปะด้านบนด้วยถุงแกงหรือแรปพลาสติกพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทมาดูในส่วนของขนมปังกันบ้าง ขนมปังวันนี้ป้าใช้เป็นขนมปัง milk soft roll เนยสดของเมซี่เบค ป้าใช้ขนมปังขนาด 45 กรัมค่ะ ใครสนใจพิกัดอยู่ในคอมเมนต์ ราคาเขาจะสูงหน่อยนะ แต่ว่านุ่มแล้วก็อร่อย ใครจะซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ ใช้ขนาดอื่นก็ได้ แต่ว่าไปคิดและคำนวณต้นทุนกันเองเด้อ นำเนยมาทาบนขนมปังให้ทั่ว ป้าใช้เป็นเนยจืดนะคะตอนทาป้าจะเว้นที่ส่วนฐานไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทาตอนวางบนกระทะหรือบนเตามันจะได้ไม่เลอะเทอะจานเท่าไหร่ มั้ง นำขนมปังนาบกับกระทะใช้ไฟอ่อนๆก็พอระวังเดี๋ยวจะไหม้ ทาเนยบนก้นขนมปังฝั่งที่เราเว้นไว้ จะทาก่อนวางบนกระทะก็ได้นะคะ คือเรื่องพวกนี้สามารถปรับเองได้ตามความถนัดไม่มีผิดไม่มีถูก ให้ความร้อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้สีที่ต้องการ ชอบเกรียมมากเกรียมน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าอยากให้ขอบขนมปังเขาเกรียมด้วยก็จับตั้งขึ้นแบบนี้เด้อ คอยพลิกกลับด้านขนมปัง อยากให้ด้านไหนเกรียมก็พลิกด้านนั้นนาบกับกระทะไว้ ถ้าใครไม่อยากนาบกับกระทะก็สามารถนำไปย่างบนเตาได้ ทาเนยเหมือนกันนะคะ ใครมีเตาถ่านใช้เตาถ่านโลด วันนี้ป้าใช้เป็นเตาย่างแบบที่ใช้แก๊สกระป๋อง คอยพลิกกลับด้านไปมาด้วยเด้อ พอได้ความเกรียมตามต้องการแล้วก็นำขึ้นจากเตา ไม่ว่าจะนาบกับกระทะหรือย่างบนเตา เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วก็นำมาหั่นแบ่งเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ สำหรับป้า 1 ชิ้นป้าจะหั่นแบ่ง 4 ใส่ถาดกระดาษสำหรับขนมปัง 1 ชิ้น ถาดแบบนี้ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปมีขายนะคะ ในการราดซอสกลับมาดูตัวซอสที่เราเตรียมไว้นิดนึงค่ะ เมื่อตั้งทิ้งไว้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเซ็ตตัวดูเหมือนเป็นก้อนแข็งๆ ถ้าตักราดเลยมันก็จะดูไม่สวยเนาะ ดังนั้นแนะนำให้คนเขาก่อนที่จะตักราดบนขนมปังนะจ๊ะ เห็นไหมพอคนแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นซอสเหลวๆแบบนี้ ตักซอสประมาณ 1 ช้อนราดลงไปบนขนมปัง ซอส 1 สูตรนะคะ ไม่ว่าจะรสไหนก็ตาม จะสามารถตักราดบนขนมปังได้ประมาณ 7-10 ชิ้น ขึ้นกับว่าเราราดมากราดน้อยแค่ไหนนะคะ ขนมปัง 1 แผ่นป้าจะใช้ซอสอยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนพูนๆ ขนมปังเมื่อราดซอสแล้วควรจะรีบเสิร์ฟรีบกิน เพราะว่าถ้าตั้งทิ้งไว้นานเนี่ยตัวซอสเขาจะดูแห้งๆแล้วก็สีคล้ำขึ้นไม่น่ากิน ถ้ายังไม่กินแนะนำให้แยกซอสใส่กระปุกไว้ดีกว่านะ ตัวซอสที่ทำเสร็จแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 2-3 วัน บางครั้งในการกวนซอส ถ้าเรากวนนานเกินไปซอสมันก็จะข้น หรือว่าบางคนทำเสร็จแล้วตามสูตรเอป้าหนูว่ามันข้นไปหนูอยากให้เหลวมากกว่านี้ทำยังไงดี ง่ายๆนะคะ เทนมข้นจืดลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันกับไส้จนกระทั่งได้ความหนืดที่ต้องการ นมข้นจืดเนี่ยเทออกมาจากกล่องจากกระป๋องเราก็ใช้ได้เลยนะคะ ป้าไม่ได้นำไปตั้งไฟไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สมมุติคนเสร็จแล้วเอ๊ะมันก็ยังข้นไปอยู่ดีอยากได้เหลวกว่านี้ก็แค่เติมนมข้นจืดเพิ่มลงไปทีละน้อยแล้วคนให้เข้ากัน อย่าให้มันเหลวมากนะคะ ป้าว่าเหลวไปก็ไม่น่ากิน มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับขนมปังราดซอสนมชมพูต่อชิ้นจะอยู่ที่ 14 บาทกับ 22 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังราดซอสใบเตยต่อชิ้นจะอยู่ที่ 14 บาทกับ 8 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังราดซอสโกโก้ต่อชิ้นจะอยู่ที่ 14 บาทกับ 5 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังราดซอสนมวานิลาต่อชิ้นจะอยู่ที่ 13 บาทกับ 95 สตางค์ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น และต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที ส่วนในเรื่องของราคาขายแนะนำให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างของตัวเองให้เรียบร้อยบวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายด้วยตัวเองได้เลยนะจ๊ะ